ปิดผมหงอกผมขาวได้แนบสนิทมิดโคนนะคะ จัดเซตนี้ไปเลยจ้า ช่วงนี้นะคะ มีโปรโมชั่นด้วยแหละทุกคนนะคะ เมื่อสั่งซื้อผงสมุนไพรปิดหงอกของ 4YL นะคะ 1 กล่องนะคะ คู่กับแชมพูผมดำ 1 ขวดนะคะ รับโปรนี้ไปเลยค่ะ 530 บาทเท่านั้นนะคะ ได้สินค้าไปถึง 2 ชิ้นเลยล่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เคยนะคะ ย้อมด้วยผงสมุนไพรปิดหงอกของ 4YL นะคะ แล้วถูกอกถูกใจชอบนะคะ นี่เป็นโอกาสดีค่ะทุกคนเพราะว่านะคะ โปรนี้ลดเยอะมากๆนะคะ ปกติเซตนี้นะ 680 บาททุกคนนะคะ เอาผงสมุนไพรไปย้อมปิดผมหงอกผมขาวนะคะ และทุกครั้งที่สระผมนะคะ ใช้แชมพูผมดำในการสระผมนะคะ เพื่อเคลือบสีผมให้ติดทนนานนะคะ ไม่หลุดง่ายและที่สำคัญค่ะ เขาชะลอการเกิดของผมหงอกให้หงอกช้าลงนะคะ ลูกค้าใช้ต่อเนื่องไปนะบอกเลยว่านะ ผมหงอกลดลง และที่สำคัญค่ะ ผมก็จะหนาขึ้นด้วยเนาะนะคะ รับเซตนี้ไปเลยค่ะ 530 บาทเท่านั้น